ช่วงนี้ Netflix นี่เขาก็เริ่มทำรายการกันเยอะนะครับ กลับมาลงเยอะล่าสุดเพิ่งมีซีรีส์ใหม่ไปเป็นหนังใหม่นะฮะ
เออเป็นหนังใหม่หนัง
ซึ่งเราช่างเรื่องหนังไปเพราะเราไม่ได้การเล่าหนังนะเรารับไป
เออแล้ว
แต่ว่าเขามีรายการใหม่เรียลิตี้อันใหม่
ใช่
นะ
เออ
เขาบอกว่าเป็นเรียลิตี้ใหม่นะครับแข่งไลฟ์กันคนชนะรับเลย1บิตคอยน์
สุดยอดได้หนึ่งบิต อะไรนะ
1บิตคอยน์อะคุณผู้ชม
อ่ะคริปโตอ่ะนะ
ครับ คริปโตเคอเรนซีแหละคนชนะรับเลย1 BTC เอาไป
โอ้คุณพระช่วยถ้าเป็น10 ปีก่อนนะ100 บาทนะคะ
100 บาทนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่60 ล้านนะครับ
10 กว่าปีก่อนนี่ 100 บาทแน่ๆ
ไม่ถึงไหม 100 บาท10-20 ปีก่อน100 บาทเดี๋ยวนี้ รายการเขาก็กล้าแจกเนาะบิตคอยน์หนึ่งแล้วมันโตเรื่อยๆโตเหมือนทองอ่ะ
เออ เอ๊ะ
มันมีโอกาสโตเหมือนทองนะไม่ได้เหมือนทองกันนะ
เออ
อ่ะ Netflix นะครับออกอากาศเรียลิตี้แบบ interactive อันใหม่ครับชื่อว่า House of Stream นะครับในอังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์ นะฮะ
อ่า
เขาบอกว่ารายการได้ผสมผสานรูปแบบเรียลิตี้แบบดั้งเดิมก็คือดั้งเดิมทีวีนะครับกับการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ นะครับไอ้คุณนึกสภาพเหมือน
อืม
Battle TV บ้านเราก็ได้นะครับเหมือนของเกาหลีอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เป็นแกนใกล้ๆกันแต่ว่าคนละแบบ
อ่า
โดยมีสตรีมเมอร์แล้วก็ครีเอเตอร์ชื่อดังนะครับแข่งขันกันมาชิงรางวัลเป็น1บิตคอยน์ นะครับโดยผู้ชมเนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมในการผ่านตอบโต้แบบ real time real time แล้วผู้ชมตอบโต้ real time ใน Netflix นะครับ
เออ
นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของรายการนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไม่เปิดเผย
อ่า
นะฮะก็คือว่าผู้แข่งขันเป็นใครไม่รู้แข่งกันยังไงไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้
นะครับแต่ว่าทางฝ่าย Representative เนี่ยบอกว่าคาดว่านะครับว่าจะรายการนี้จะสร้างความตื่นเต้นนะฮะด้วยการนำเสนอที่แปลกใหม่แล้วก็การเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมดิจิตัล
นะครับโอ้
ไปเลย
นี่ก็ดิจิตอลจ๋าเลยนะทุกอย่างดิจิตอลแม้กระทั่งตัวเงินที่จะแจก
เงินดิจิตอลเดี๋ยวนี้ประมาณ $100,000 นะครับ
เออ ใช่
ตอนนี้นะครับ100,000นะครับ
เออถ้าใน
เขาบอกว่าได้พิธีกรเป็นคนนิโคฮอลิเดย์นะครับเป็นภาคนะครับนักพากย์
อืม อืม
EA นะครับEA FIFA นะครับแล้วก็ทำงาน
โอ้
Sky Sports แบบเป็นพิธีกร
โอ้ครับ
นะครับ
อืมนะแต่ดึกบิตคอยสำหรับอเมริกาเนี่ยแสนดอลลาร์ถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะเออ
ก็โอเคแข่งรายการเรียลิตี้100,000ก็โอเคอะเดี๋ยวนี้อ่ะแบบเดี๋ยวนี้เป็นประมาณ 250,000มันเริ่มกลับมาขึ้นอีกรอบแล้วนะแต่ว่าโอเค100,000อะ
เออ ขอบ ขอบคุณที่ไปทำเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ10 ปีที่แล้วตอนนั้นราคา200,000ก็คือ6,000
โอ้
ดอลลาร์
ถ้าทำอย่างนั้นจริงรายการจะเป็น internet icon นะครับ
<laughs> เออ
เป็นนี่
อะไรอย่างนี้
เป็นนี่งานหายากมาทำ ถ้าแจกอ่ะ เรากล้าแจกเรากล้าแจก
เออตอนนั้นอาจจะต้องแจก100บิตคอยอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยหนึ่งบิต
โอ้ถ้าเก็บได้นะ10 ล้าน
10 ล้าน
ดอลด้วยรวยอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยอย่างรวยอย่างรวย <laughs> นะฮะ
รวยเลย
เห็นแล้วอยากไปแข่งเลยถ้าอยากจะตามคอนเทนต์อะไรเนี่ยแล้วแจกบิตคอยนะมาซื้อไป ถ้าเราได้นะเอาไปกินกำไรนะฮะรออีกสัก10 ปี วันนั้น
โอ้ยคราวนี้แหละ ใช่ไหม
บิตคอยน์อาจจะแตะนะครับเหรียญละ10 ล้านบาท
เออไม่แน่ไงพอเรามีบิตคอยปั๊บใช่ปะอีก10 ปีเราก็ทำมา stream เป็นของตัวเองเลยแล้วเราก็แจก1บิตคอยซ้ำอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง เออดีมาก
เออ รวย
นะครับ
นะผมจริง
อ่ะก็ว่ากันไปครับบิตคอยน์ตอนนี้กำลังผันผวนหนักมากซะด้วย <laughs> ตอนนี้
ครับผมเรื่อยๆครับ